ช่วงเมาส์บันเทิง
สวัสดีค่ะโบทิชยาภูดิกุลการค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิงประจำวันศุกร์แบบนี้ ข่าวสารของคนในวงการบันเทิงก็ยังมีมาอัปเดตตลอดทั้งรายการติดตามกันได้ ประเดิมช่วงแรกกับช่วงเมาส์บันเทิงอ่ะสำหรับข่าวของคู่รักที่ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วนะคะสำหรับพี่ทาทาและคุณหมอฉัตรอดุลนั่นเองควงคู่กันมาเผยถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้พบลูกชายแล้วล่ะค่ะ
กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้วค่ะสำหรับนักร้องสาวทาทายังและสามีหมอฉัตรอดุลหลังจากทาทาได้ผ่าคลอดลูกชายคนแรกน้องเรออกมาลืมตาดูโลกที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันออกมาเผยวินาทีประทับใจให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
ดีใจตื้นตันตื่นเต้นกังวลด้วยนะครับว่าเขาออกมาจะ
กลัว
ครบไหมอะไรเงี้ยครับสุขภาพเขาจะแข็งแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็หลายอารมณ์ ก็สลับกันไปในแต่ละวินาทีเดี๋ยวพอความคิดไปเรื่องนี้มันก็ไปเรื่องนี้พอความคิดกลับมาเรื่องดีใจมันก็กลับมาดีใจอะไรเงี้ยครับความเห่อนี่เราเคยคุยกันเพราะทุกคนจะถามว่าจะเห่อลูกไหมจะเห่อลูกไหมเราก็บอกว่า
เห่อเห่อมาก
เราคงต้องเห่ออยู่แล้วนะครับเพราะเชื่อว่าพ่อแม่คนใหม่ๆทุกคนเนี่ยใครลูกเกิดมาใครไม่เห่อนี่ก็แปลกเหมือนกันนะดังนั้นเราก็ยอมรับว่าเราเห่อลูก
เห่อลูก คือมันเติบโตด้วยกันนะคะ9 เดือนก็แล้วก็พอออกมาก็แบบเป็นคนแล้วพอเราเห็นเป็นหน้าเขาเป็นมีเขามีบุคลิกบางอย่างของเขาแล้วเดี๋ยวเขาต้องโตอีกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่ฮาไม่อยากจะพลาดเลยอ่ะทาอยากอยู่กับเขาทุกวินาทีอย่างเงี้ยจริงๆ
ส่วนสาวหยกธัญกันค่ะถึงกับปล่อยโฮนะคะ หลังยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มแอมค่ะ ส่วนคุณบี้ KPN นะคะน้ำตารินเลยค่ะ ที่คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะ แฟนสาวคุณกุ๊บกิ๊บแหมงานนี้สาวๆอิจฉาจะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวกันค่ะ
เป็นดราม่าที่หลายคนจับตามองสำหรับเรื่องราวความรักของสาวหยกธัญการและหนุ่มแอมพีรวัตรที่คบหาดูใจกันมาถึง 6 ปี ต้องยุติลง หลังฝ่ายชายมีลายหลุดคุยกุ๊กกิ๊กกับนางเอกสาวพีพีพัชยา ล่าสุดสาวหยกก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาพร้อมบอกว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มแอมพีรวัตรแน่นอนแล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องหลังจากที่หยกได้โพสต์ไอจีลงไปแล้วนะคะ เราได้คุยกันแค่หนึ่งครั้ง โดยที่เขาโทรมาแล้วก็ ตอบว่าทำไมถึงโพสต์แบบนั้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็ เป็นฝ่ายที่ ขอยุติความสัมพันธ์ก่อน คือหยกได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่าง จากวันแรกที่เขาได้พูดกับหยกไว้ว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็คงแบบต้องแบบยุติความสัมพันธ์ ตอนแรกมันก็ดูคลุมเครือไปหมดอะค่ะเพราะไม่มีอะไรชัดเจนเลยอะค่ะ แต่พอเขาให้หยกได้อยู่กับตัวเองหยกก็ได้รู้แล้วล่ะว่าคำตอบของเราคืออะไร ก็อย่างที่หยกให้สัมภาษณ์ไปในหนังสือพิมพ์นะคะว่าหยกขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่าง
inner มาเต็มเลยงานนี้ เมื่อว่าที่คุณพ่อป้ายแดงยังหนุ่มบี้ KPN วางแผนจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานว่าที่ภรรยา กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ท่ามกลางบรรยากาศสุดฟิน ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานคร ครั้งนี้ทำเอาหนุ่มบี้ถึงกับต่อมน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ได้เจอหนุ่มบี้เลยขอถามถึงบรรยากาศในวันนั้น และการเตรียมงานวิวาห์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เขาพูดตลอดเลยว่าไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดไปคิดมายังไงผมก็อยากจะ บอกถึงความรู้สึกในใจ ของตัวเองให้กับเพื่อนๆเขาและคุณแม่ของกิฟด้วยครับว่าผมจะรับผิดชอบกิฟนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกิฟเขาก็แบบตกใจว่าเออสรุปบี้แบบขอแต่งงานมีการขอแต่งงานด้วยนะเขาก็ดีใจมากๆครับว่าแบบเหมือนผมไม่ละเลยไปเลยแต่งในโบสถ์แล้วก็เราก็จะมีปาร์ตี้นะฮะที่จะไปจัดที่ภูเก็ตด้วยนะช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับการเชิญคนนะครับดูเรื่องตั๋วการที่พัก
นางเอกสาวสวยเบลล่ารานีค่ะจับมือแฟนคลับร่วมกันทำบุญใหญ่ค่ะส่วนหนุ่มชอนจินดาโชติของเราจู่ๆก็มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่สนิทกับสาวเอสเธอร์เหมือนเมื่อก่อนซะแล้วล่ะค่ะ
ถือเป็นการสร้างบุญครั้งใหญ่สำหรับสาวเบลล่ารานี ที่จับมือกับเหล่าแฟนคลับ สร้างพระบรรจุฐานพระอุโบสถ มีโอกาสได้เจอสาวเบลล่าทั้งทีเลยขอถามถึงเรื่องนี้ รวมถึงให้เจ้าตัวอัปเดตละครเรื่องปฏิวรดาสักหน่อยค่ะ
อย่าเรียกว่าทวงบัลลังก์เลยค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งละกันที่จะทำให้คุณผู้ชมแบบได้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็มีความสุขไปกับมัน ก็ได้ มี meeting กับแฟนคลับด้วยค่ะ แล้วก็มีที่บอกบุญไปกับแฟนๆไปแล้วค่ะ ก็น่าจะได้ไปทำบุญกันเร็วๆนี้แล้วแหละสำหรับ ไปสร้างพระบรรจุฐานพระอุโบสถค่ะที่จังหวัดอ่างทอง ถ้าทราบวันที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงละกันค่ะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนไปเยอะๆค่ะ
ทำเอาบรรดาขาจิ้นใจสลายเป็นแถวค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มชอนจินดาโชติออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเอสเธอร์สุปีลีลา ว่าไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อ้าวตกลงอะไรยังไง อัปเดตด่วนเลยค่ะหนุ่มชอน
ว่าผมกับน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่ที่ร่วมงานกับน้องที่ดีนะครับ ความสนิทในช่วงเล่นดนตรีก็อย่างที่ภาพที่เห็นไปนะครับ ก็จะมีการลงรูปถี่เจอกันบ้างนะครับ เหมือนที่ทั้งเจดทั้งยิปก็บอกว่าช่วงตอนเล่นดนตรีมันมีโอกาสได้เจอบ่อย แต่พอหลังจากเล่นดนตรี on ไปปุ๊บนะครับ ก็เริ่มห่างๆกันไปด้วยการร่วมงานอะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่จะเจอน้องตามกองถ่าย ไม่ได้คบกันครับก็เลยไม่ได้ใช้คำว่าเลิกกัน ก็มีระยะห่างมากขึ้นถามว่ามากขึ้นไหมก็มากขึ้นครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าข่าวบันเทิงต่างประเทศรออยู่ในช่วงบันเทิงเวิลด์ไวด์ค่ะ
ช่วงบันเทิงเวิลด์ไวด์
กลับเข้าสู่ช่วงบันเทิงวายค่ะ ประเดิมกันที่ข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนั่นเองค่ะ ออกมาปฏิเสธข่าวนะคะ ที่ว่าเขาทำกริยาไม่เหมาะสมใส่ศิลปินสาวอย่างเลดี้กาก้าในงานประกาศผลรางวัลลูกโลกทองคำที่ผ่านมา จะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
เพราะช็อตนี้ทำเอาพระเอกดังลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ เจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขาดราม่างานลูกโลกทองคำปีนี้ ตกเป็นอาหารปากของขาเมาส์ทั่วโลกว่าทำกริยาไม่งามใส่เลดี้กาก้าที่เดินผ่านเขาขึ้นรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สาขามินิซีรีส์เหมือนไม่เห็นด้วยที่เธอได้รับรางวัลนี้ซะงั้นค่ะแต่เมื่อสื่อดังบอกให้เจ้าตัวรู้ว่าตกเป็นประเด็นครึกโครมในโลกโซเชียล ลีโอนาร์โดก็ถึงกับตกใจ พร้อมยืนยันว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเดินผ่านค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวของอลัน ลิกแมนนะคะ เจ้าของบทบาทศาสตราจารย์สเนปในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เสียชีวิตแล้วนะคะด้วยโรคมะเร็งจะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
อลัน ดิกแมน นักแสดงชาวอังกฤษ ผู้โด่งดังจากบทบาทศาสตราจารย์สเนปในภาพยนตร์ชุดเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ เสียชีวิตแล้วในวัย 69 ปี หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งในช่วงเวลาสั้นๆ ค่ะ อลัน ลิกแมน แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในบทบาทฮานส์ กรูเบอร์ ผู้ก่อการร้ายชาวเยอรมัน ศัตรูของบรูซ วิลลิส ในบทของจอห์น แมคเคน ในภาพยนตร์เรื่อง Die Hard เมื่อปี 1988 ค่ะขณะที่คนหนุ่มสาวยุคปัจจุบันอาจจดจำเขาในบทศาสตราจารย์สเนปจากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ทั้ง 8 ภาคค่ะ ดีว่าเสียงคุณภาพซิลีดิออน วัย 47 ปี ขอยกเลิกคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ 2 งานค่ะ หลังจากที่เรเน่แองเจลิน สามีวัย 73 ปี ได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งลำคอค่ะซิลินดิออนเผยผ่านโซเชียลมีเดียว่าเป็นความเศร้าอย่างที่สุดที่จะประกาศว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้วที่บ้านพักในลาสเวกัส หลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง และทางครอบครัวอยากขอความเป็นส่วนตัวในเรื่องนี้ค่ะ เรเน่แองเจลินถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งลำคอตั้งแต่ปี 1998 โดยภรรยาซิลินดิออนตัดสินใจรับงานให้น้อยลงเพื่อมาดูแลสามีจนช่วงสุดท้ายของชีวิตค่ะ
เป็นข่าวที่ confirm กันมาแล้วนะคะ กับข่าวของคู่รักคนดังฮอลลีวูดอย่างเจสัน สเตแทมและโรซี่ฮันติงตันไวลี่ค่ะ ที่มั่นหมายกันแล้วนะคะ หลังจากคบหากันมานาน 5 ปีค่ะ
หลังปลูกต้นรักกันมานานถึง 5 ปี ล่าสุดคู่รักคนดังของฮอลลีวูด เจสัน สเตแฮม กับโรซี่ ฮันติงตัน ไวลี่ ก็ได้มั่นหมายกันแล้วค่ะ โดย PR ของฝ่ายหญิงยืนยันข่าวนี้ แต่ว่าไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าพระเอกขาลุยคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานตอนไหนค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือแหวนเพชรเม็ดงามที่สาวโรซี่ใส่มาโชว์ประกายวูบวาบบนพรมแดงงานลูกโลกทองคำที่ผ่านมาทำให้คนโสดอิจฉาหนักมากจริงๆค่ะ
มาต่อที่ข่าวของบันเทิงเอเชียของเรากันบ้างนะคะ กับบอยแบนด์แดนประดิบอย่าง SMAP ค่ะ ล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าพวกเขาเตรียมยุบวงค่ะ
หนังสือพิมพ์ชื่อดังของญี่ปุ่นเผยว่า บอยแบนด์ชื่อดังวง SMAP ถึงคราวยุบวงค่ะ เมื่อ 4 ใน 5 ของสมาชิกเตรียมออกจากต้นสังกัด Johnny and Associates อย่างไรก็ตามข่าวดังกล่าวยังไม่รับการยืนยัน อีกทั้งวง SMAP ยังคงมีสัญญาโฆษณาร่วมกัน รวมถึงรายการวาไรตี้ของพวกเขาก็ยังคงดำเนินอยู่ค่ะ วง SMAP เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยผลงานซิงเกิลแรกเมื่อปี 1991 และขึ้นแท่นสุดยอดศิลปินกลุ่มป๊อปไอดอลของวงการบันเทิงญี่ปุ่น นอกจากพวกเขาจะประสบความสำเร็จจากหลากหลายเพลงฮิตแล้ว สมาชิกของวง SMAP ยังประสบความสำเร็จด้วยผลงานด้านอื่นๆ ทั้งการแสดง พรีเซนเตอร์ และงานพิธีกรด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่ข่าวของโจชิงฉือนะคะ กับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ The Mermaid ที่งานนี้เจ้าตัวขึ้นแท่นกำกับเองด้วยนะคะ
ผู้กำกับหน้าเป็นโจชิงฉือทำเก๋ค่ะ กอดคอนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุด The Mermaid นั่งเฟอร์รี่ข้ามฟากจากย่านเซ็นทรัลฮ่องกง ไปยังจิมซาจุยฝั่งเกาลูนท่ามกลางกองทัพสื่อ และคอภาพยนตร์ที่ให้ความสนใจเพียบ ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เขานั่งแท่นกำกับค่ะ ผู้กำกับวัย 53 ปีให้เหตุผลที่สร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับชายหนุ่มที่นางเงือกช่วยชีวิตเอาไว้ว่า เพราะเขาชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกมาตั้งแต่วัยเด็กค่ะ และเขาก็แฮปปี้มากกับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะสำหรับ The Mermaid มีคิวเข้าฉายในจีน ไต้หวัน และฮ่องกง วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้เช่นเคยโบมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ ร่วมกันค้นหาเพชรเม็ดแท้เม็ดงามที่สุดของวงการบันเทิงในปี 2015 กับงาน Dara Daily The Grace Award ครั้งที่ 5 ค่ะ คุณผู้ชมเพียงกดรหัสรางวัลสาขาที่คุณผู้ชมต้องการโหวตให้ศิลปินดาราในดวงใจนะคะ ส่งมาที่ 4642605 ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 และที่สำคัญค่ะ ร่วมลุ้นกันได้ในวันจริงนะคะ วันที่ 3 มีนาคม 2559 ที่โรงละครอักษรา King Power ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณชุดพิธีกรนะคะ จาก fashiononlineby2a ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในรายการดาราเดลี่บันเทิง ทุกวันเวลา 1 ทุ่ม 45 ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ